เออวันนี้เป็นวันอะไรนะวันนี้น้องแมวมาเต็มหน้าห้องเลย ต้องใส่อาหารเม็ดหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เดี๋ยวพาไปกินอาหารเม็ดมานี่มา พระเจ้าเออมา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 แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหวิ่งเร็วๆเลยไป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  มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเทอาหารเม็ดให้นะ เดี๋ยวเปิดก่อน เออมาตามถึงที่เลยไปตามถึงหน้าห้องเลยเดี๋ยวเอาให้เนี่ยใจเย็น เอาให้ ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ อาหารเม็ดนะครับผมเดินกินทั้งวันทั้งคืนเลยนะเนี่ย เออเอาพอไหม อ่าพอไหม อ่าพอก่อน หมดแล้วค่อยเอาใหม่ กินเลยข้าวเจ้ากินเลย ข้าวเจ้า ให้แม่กินก่อนเหรอ อ๋อเสียสละนะครับผมเสียสละให้แม่กินก่อนนะครับผม ดูจมูกดำดำนี่นะจมูกดำมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จอมเกเรมาแล้ว อ่ะ ไปไหนมาฝนตกกันสิ อ่ะฝนตกเลยหนีขึ้นมาเหรอ มาแล้วก็ส่งเสียงเลยนะเนี่ยขู่แล้วเนี่ย นะ มาแล้วก็ส่งเสียงเลยนะเนี่ย เขาจะกินอาหารกันตัวเองแบบแอบเอามาขู่เลยแล้วเนี่ย น้องแมวเนี่ยน้องแมวจิ้มจุ่ม ชอบขู่เพื่อนๆนะเนี่ย เพื่อนจะกินอาหารเม็ด ฝนตก วันนี้ฝนตก บรรยากาศดีวันนี้ แมวไม่ไปไหนเลยน้องแมว อยู่บ้านทั้งวัน จิ้มจุ่มก็หนีขึ้นมาแล้วไปแอบที่ไหนมาไม่รู้นี่ นักเลงนะครับผมนักเลงนะครับผมชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะครับบนนู่นเลยนะครับผมโอ้บรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ฝนตกนะครับผมตกลินนะครับตกลินนะครับผม ไม่ได้ตกแรงตกอย่างนี้ก็น่าจะทั้งวันนะครับผม บรรยากาศอย่างนี้ทางโน้นนะโอ้โหบรรยากาศดีๆนะครับผม นู่นเลยนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ ก็จะเป็นวันหยุดนะครับผมวันหยุดนะครับผม อืม วันหยุดครับวันหยุดวันหยุดนี่น้องแมว อ่าข้าวเจ้ากินแล้วข้าวเจ้ากินอาหารเม็ดแล้วนะครับไปแล้วนะครับกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับ